สวัสดีน้องๆเด็กๆและผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่น LEGO Jurassic World นะ มาเป็นแบบแรปเตอร์นะครับ มีมาให้4แบบเท่านั้นเองนะ ต่างกันแค่สี เหมือนกันเด๊ะแหละ มาเป็นแบบแรปเตอร์ตัวเล็กๆเองนี่ไงครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะ เป็นแบบแรปเตอร์สีฟ้า สีเขียว แถบฟ้า ชื่อบูหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ปากขยับได้นะครับ ขยับได้ แขนขาก็ขยับได้นะ ดัดท่าดัดทางได้ด้วยนี่ไง ครับ ก็เหมือนกับตัวใหญ่เดะเลยนะ แต่ว่ามาสเกลตัวเล็กกว่าเท่านั้นเอง ก็ถ้าเอาเลโก้ตัวขนาดไซส์ปกติมาเทียบกันแล้ว คือแบบแรปเตอร์ตัวเล็กนี้ดูสมจริงกว่าเลยนะเนี่ย อ่ะ มาแบบที่สองกันบ้าง ชื่อไดโนเสาร์ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ อาจจะชื่อชาลีก็ได้นะทั้งตัวนี้ เหมือนกันนะครับ ปากขยับได้นะ ขยับได้ ขาก็ดัดได้นะ ดัดชูดัดก้มก็ได้ครับ แขนขยับได้นะ ต่อง่ายๆนะครับ เพราะว่า เขาต่อมาให้เป็นตัวแล้วที่เหลือเราก็แค่ต่อแขนต่อขาเข้าไปเท่านั้นเองกับใส่ปาก ตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบตัวสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มเข้มทั้งตัวเลยนี่ไง ครับ เหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมดเลย มีฐานมาให้ด้วย ขยับได้ แขนดัดได้นะ ดัดได้หมดทุกตัวครับ เหมาะให้เด็กๆนะ มากกว่า5 ขวบเราขึ้นไปเล่นนะครับ แล้วเพราะว่า เลโก้แรปเตอร์ตัวเล็กนี้มันตัวเล็กลงไปหน่อยนะ เด็กต่ำกว่า3 ขวบผมว่า น่าจะอมกลืนได้เลยนะเนี่ย อ่ะ มาตัวสุดท้ายแล้ว เขียวทั้งตัวชุดนี้ มาเป็นแบบเขียวทั้งตัว ขยับได้เหมือนกันครับ ขยับได้ทุกตัวนะ ต่างกันแค่สีเท่านั้นเอง หาซื้อตามร้าน ขายของ ทุกอย่าง 20 บาทนะครับ หรือของเล่นแผงนะ ไปหาดูกันได้ ทั้งชุดนี้เพราะว่าผมก็หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยแหละครับ ร้านชำน้ำหน้าโรงเรียนนะ ถูกๆ 20 บาทไม่แพงมาก คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ